เพื่อนเปิดร้านหมูกระทะแล้วไม่ค่อยมีลูกค้าแสดงว่าหน้าร้านมีอะไรบังใช่ไหมคะ เพื่อนมึงก็ทำการตลาดไม่ดีทำการตลาดไม่เก่ง ไม่ก็รสชาติไม่ดีไม่มีใครกิน มันจะมีอยู่ไม่กี่กรณีอ่ะกรณีไหนอ่ะประเด็นอ่ะ ข่าวสดเอาอาจารย์ไปลงอ่ะ ออกหวยอ่ะสามงวดติด
ไทยรัฐก็ออกอากาศ
ความเป็นจริงไม่ใช่สามงวดติดนะขอแก้ข่าวนะนี่คืองวดที่สี่นะ
สี่
ขอแก้ข่าวนิดนึงนะจ๊ะบรรดานำสารข่าวทั้งหลาย สี่งวดติดไม่ใช่สามงวดติดนะสี่งวด
งวดติด ติดงวดติดต้องเข้าแล้วล่ะ
แล้วกูไม่เคยให้สักงวดไปตีกันเองไปได้กันเองกูไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์กูไม่ได้วิเศษวิโสกูนี่เฮี้ยน แก้ข่าวนิดนึงนะจ๊ะไม่ได้ใบ้เลยนะไปออกกันเองไปได้กันเองไปถูกกันเองตามพวกกระทรัพย์บำเพ็ญบุญของพวกมึงที่เคยทำกันมา ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลย เออ แฟนผมหมด passion ในการทำงานต้องทำยังไงดีครับ เอากระโถนกูไม่ละตีกระบาลเข้าไปจะได้มี passion ในการทำงานกับพระสุธี แหมหมด passion คิดถึงภาระสิ มึงได้ยินสโลแกนไหมคิดจะพักคิดถึงคิดแคท อันนี้สโลแกนคิดจะพักคิดถึงภาระนิดนึงนะ รับผมขึ้นหน่อยครับขึ้นมาทำอะไร มึงจะขึ้นมาเพื่อ พระพุทธเจ้าเคยบัญญัติการตื่นและการนอนว่ายังไงบ้างคะอาจารย์ การตื่นการนอนของใครอ่ะ แม่จะดูจะไม่ค่อยชอบแฟนใหม่ของหนูอยากจะพาไปหาแม่ที่บ้านแต่แม่บอกไม่ต้องพามาแม่บอกรับรู้แล้วหนูควรทำยังไงครับก็ทำตามนั้นแหละก็รับรู้แล้วว่าแค่นั้น นั่งสมาธิสวดมนต์ทำให้การเงินดีขึ้นไหมคะไม่เกี่ยวนะมึงต้องแก้ไขที่ตัวเองนะการจะทำให้การเงินการทองตัวเองดีขึ้น ต้องกลับไปแก้ไขที่ตัวเองนะแก้ไข แก้ไขเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง ดอกไม้บังน้ำตก ที่เขาทำรูปปั้นพระพุทธเจ้าแปลกๆผิดไหมคะเช่นปั้นมีกล้ามใหญ่ๆเป็นต้น มันต้องดูเจตนาเขาอะว่าเจตนาเขาทำเพื่ออะไร ปีชงแก้ แก้อะไรอะแก้แล้วจะดีขึ้นจริงไหมครับไม่จริงอะนะ มึงไม่ต้องไปแก้หรอกปีชงมึงแก้สันดานมึงอะดีขึ้นแน่ คนมีหนี้ขึ้นอยู่กับเวรกรรมเก่าหรือเวรกรรมปัจจุบันเกี่ยวกับสันดานมึงไปกู้หนี้ยืมสินมาไม่รู้จักประมาณในการหาเงินไม่รู้จักประมาณในการใช้เงิน ไม่ใช่กรรมเก่าหาเหวอะไรเลยสันดานมึงล้วนๆไม่รู้จักพอ ใส่บาตรไม่กรวดน้ำได้บุญไหมได้ เขาบอกเปลี่ยนชื่อแล้วนิสัยจะเปลี่ยนจริงไหมครับ มันจะเปลี่ยนยังไงกูเห็นเปลี่ยนชื่อสันดานก็ยังเหมือนเดิมมันจะเปลี่ยนยังไงวะ การที่เราใส่บาตรแล้วไม่ได้กรวดน้ำได้บุญไหมได้ ซื้อปลามังกรมาเลี้ยงแล้วปลาตายจะบาปไหมคะ ก็มีส่วนของวิบากอยู่นะ อยากทราบลำดับการปฏิบัติจากไม่รู้อะไรเลยไปถึงอรหันต์กันครับ อรหันต์ครับไปฟัง YouTube ย้อนหลัง ผัวหนูทำไมถึงรักหมามากกว่าหนูคะหรือเพราะหมาคือเจ้ากรรมนายเวรของหนูจากชาติที่แล้วโอ้โหมึงนี่อิจฉายันหมาเลยนะ หมามาเป็นดัดเดรัจฉานเขาไม่เอาหมาไปทำเมียหรอกมึงเป็นเมียเขาไม่ใช่หรอมึงจะอิจฉาไปกระทั่งหมาเนี่ยนะ มานั่งว่าหมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเพราะหมารักรักผัวมึงรักหมามากกว่ามึงเนี่ยนะ มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย อิจฉาแม้กระทั่งหมากูเลยเชื่อเลย มึงแยกไม่ออกเลยความรักหมากับความรักมึงมันเป็นยังไงหรือมึงกับหมาเขารักพอกันเขาแสดงออกเหมือนมึงกับหมาเนี่ยพอกันเหรอ แสดงว่าทุกวันนี้เขาคุกข้าวให้มึงแดกเหรอ เป็นการแสดงความรักอย่างนั้นเหรอ ฮะเขาพามึงไปอาบน้ำเหรอเขาพาไปเป่าผมเหรอ ใช่หรือเปล่า เขาพาไปเดินเล่นเหรอเขาเคลี้ยงกระดูกให้มึงวิ่งงับเหรอมึงถึงได้อิจฉาหมาเนี่ยเพราะการแสดงออกความรักของหมากับของมึงมันเหมือนกันเหรอมึงเลยแยกแยะไม่ออกเลยอิจฉาหมาขึ้นมาได้เนี่ย โอ้โหกูเลยเชื่อมึงเลย อิจฉาหมา ที่เขาบอกว่าบ้านสองชั้นห้ามยุบให้เหลือชั้นเดียวจริงไหมคะ ไม่ไม่จริงอะนะมันจะจริงเรื่องอะไรแล้วทำไมต้องห้ามด้วยอะอยากทำอะไรก็ทำไปสิบ้านมึงอะเงินมึงอะ สั่งเบเกอรี่ทำโรงทานมีดีฐานีของอร่อย อืมสาธุ อธิษฐานกับภาวนาต่างกันยังไงอธิษฐานก็คือการอธิษฐานตั้งสัจจะวาจาขึ้นมาจะไม่ลดเลิกจากการทำสิ่งนี้ถ้าไม่สำเร็จ การภาวนาคือการทำให้เจริญในสติปัฏฐานสี่ ยุงเริ่มเยอะว่ะเฮ้ย อ้าว รักหมามากกว่าเมียผิดศีลไหมจานมึงเอากับหมาเหรอ กูถามแค่เนี้ย มึงบอกมึงรักหมามากกว่าเมียมึงอ่ะแสดงว่ามึงเอากับหมาหรือยังไง ถ้ามึงเอากับหมาน่ะบาปแน่กูบอกให้ ทุกเรื่องชีวิตคู่มากค่ะคอยหึงหวงเขาระแวงทุกอย่างอยากเลิกนิสัยหึงหวงค่ะ มึงก็แค่เลิกอ่ะ คือมึงจะหวงอะไรนักหนากูถามแค่เนี้ย คือทำไมหำมันเคลือบทองคำไว้เหรอมึงถึงได้หวงขนาดนั้นเคลือบไว้กี่บาทล่ะห้าบาทสิบบาทเหรอ มึงถึงได้หวงแหนขนาดนั้นเนี่ยหรือมันฝังเพชร มึงหวงแต่พอประมาณมึงก็รู้ว่าสันดานมึงหวงเกินไปมันเป็นเหตุเพศภัยอีกหน่อยเขาเลิกกับมึงมึงจะรู้สึกยังไง หวงเกินกว่าเหตุหวงเกินกว่าจะทำได้หวงเกินกว่า กว่าความเป็นจริงอ่ะ มึงเกินไปเกินเบอร์ทำอะไรให้รู้จักประมาณในการทำหัดระงับยับยั้งตัวเองบ้างไม่ใช่เอาความหึงหวงไปลงที่ผัวตัวเอง หัดรู้จักระงับยับยั้งจิตใจตัวเองบ้าง มีสติสัมปชัญญะบ้าง ในการระมัดระวัง ไม่ให้มันเกิดเหตุเพศภัย มึงอย่าไปให้มันเกิดเหตุเพศภัยสิเวลามันเกิดเหตุเพศภัยขึ้นมามึงรับผลของการกระทำตัวเองไหวเหรอกูถามแค่เนี้ย รับไม่ไหว เอารับไม่ไหวก็อย่าไปทำสิ จะทำทำไมล่ะ เดินจงกรมหายใจตามเท้า ที่ก้าวหรือเปล่าครับไม่ใช่จ้าไม่ต้องไปดูลมหายใจดูเท้าสังเกตที่เท้าโฟกัสที่เท้ามีสติสัมปชัญญะจดจ่อที่เท้า ถูกแม่ตัดแม่ตัดลูกเพราะไม่ยอมให้แม่เอาผัวใหม่มาอยู่ด้วยในบ้านบาปมากไหมคะ ก็ไม่บาปอะนะ หมายถึงอะไรหมายถึงว่ามึงไม่ให้พ่อไม่ให้แม่มึงเอาผัวใหม่เขามานอนในบ้านเหรอหรือยังไงหรือผัวมึงอะไรกูงงเนี่ย การที่เราทะเลาะกับเมียแล้วเราเลือกที่จะเงียบโดยไม่ได้ตอบโต้ตอบโต้ตอบเราทำถูกไหมครับถูกต้อง โดนคนรังแกมาสองปี ยิ่งนานยิ่งเรานิ่งยิ่งทำส่วนเขามีแค่คนเชื่อถือไม่เห็นได้รับกรรม เออมึงไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวเขาก็รับของเขาเองละมึงไม่ต้องไปสารแหน่กรรมเขาหรอก มึงสนใจกรรมตัวมึงเองพอไม่ต้องไปวุ่นวายกับกรรมชาวบ้าน สารแหน่ เสื้อไม่มีขายจ้า ถ้าเสื้อขายมีตอนนี้คือปลอมนะจ๊ะเสื้อจริงไม่มีขายจ้า การเวียนว่ายตายเกิดที่เป็นต้นกำเนิดอันแรกของโลกเกิดขึ้นมายังไงล่ะครับผมไม่เข้าใจอวิชชาจ้า ทะเลาะกับแฟนเขานิ่ง เงียบใส่เป็นเดือนแสดงว่ามีคนอื่นไหมคะเขารำคาญมึง เขาเงียบใส่มึงเพราะเขารำคาญมึงเขาไม่ได้มีคนอื่นหรอกเขาอาจจะรำคาญมึงตอนเนี้ย แต่ถ้าเขารำคาญมึงแล้วมึงยังไม่ยอมเปลี่ยนสันดานมึงยังทำให้เขารำคาญอย่างต่อเนื่องอีกหน่อยเขาจะมีคนอื่น เพราะเขารำคาญมึงเต็มที่ ผัวไม่สนใจทำไงคะหาผัวใหม่จ้าหาผัวที่สนใจมึงจ้าง่าย ความฝันเป็นลางบอกเหตุได้จริงไหมคะหนูฝันว่าฟันหลุดเขาบอกว่าญาติจะเสียหรือเจ็บป่วยจริงไหมคะไม่จริงจ้า อาจารย์คะเป็นคนกลัวผีมากเลยค่ะผีมีจริงหรือเปล่าคะนอนคนเดียวไม่ได้แล้วมึงเคยเห็นไหมล่ะ ไม่เคยเห็นก็ไม่ต้องกลัวมึงชอบไปกลัวในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยซ้ำไปกลัวทำไม ถ้าเสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับนี่มึงยังไม่เลิกมุกนี้อีกเหรอ เขาเล่นกันไปเป็นเป็นเดือนๆแล้วเขาเล่นกันจนลืมไปหมดแล้วเขาจะมีมุกใหม่ไปเต็มไปหมดแล้วมึงยังกลับมามุกนี้อีกเหรอเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเนี่ยนะ ทำไมคนไม่เคยทำบุญถึงดวงดีแต่เราทำบุญประจำแต่มีแต่เรื่อง อะคะสันดานจ้ามึงมีเรื่องเพราะสันดานมึงเองเพราะการกระทำมึงเองไม่ได้เกี่ยวกับทำบุญหรือไม่ทำบุญเกี่ยวกับสันดานมึง มันไม่ได้เกี่ยวเลยทำบุญมากทำบุญน้อยมีโชคมีลาภไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบุญเลย เกี่ยวกับการกระทำมึงล้วนๆมึงมีแต่เรื่องเพราะการกระทำมึงไปสรรหาเรื่องมามึงเลยมีเรื่องไงมึงไม่ไปหาเรื่องมึงจะมีเรื่องยังไงอะ หมอดูบอกเปลี่ยนชื่อและชีวิตจะดีขึ้นจริงไหมครับไม่จริงมึงก็เลิกปัญญาอ่อนตามหมอดูสักทีหนึ่ง มึงฟังหมอดูคนไหนมาบอกให้มึงเปลี่ยนชื่อเนี่ยมึงเดินออกจากมาได้เลยปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระเปลี่ยนชื่อและชีวิตดีขึ้น กูเห็นเปลี่ยนกันทั้งประเทศไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นสักคนหนึ่งกูเห็นยังใช้ชีวิตตกต่ำยากจนลำบากลำบนเหมือนเดิมไม่เห็นจะมีอะไรดี ถ้าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรียเป็นบาปไหมครับแบคทีเรียไม่มีชีวิตมันไม่ได้มีชีวิตแบบขันธ์ห้าอย่างนั้นไม่ต้องไปกังวล เคยทำแท้งรับผลกรรมยังไงทำยังไงถ้าใจยังคิดอยู่เลิกคิดทิ้งอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นไปไม่ต้องคิด หนูตัดสินใจจะขายทองแล้วนะเพื่อนเอามาใช้หนี้บัตร ถึงจะไม่หมดแต่แบ่งเบาภาระระดับหนึ่งเยี่ยมเลยสุดยอดกูยอมรับมึงเลยมึงทำเลยขายเลยอย่าเสียดายเอาเงินไปใช้หนี้ชีวิตมึงจะได้ไม่ลำบากแล้วอย่าเป็นหนี้อีกโดยเด็ดขาด มึงปฏิญาณปวารณาอธิษฐานจิตไว้นะวันนี้ว่ามึงจะไม่เป็นเป็นหนี้เพิ่มนับจากนี้อีกแล้ว การขายทองครั้งนี้จะเป็นการขายครั้งสุดท้ายเพื่อปิดหนี้แม้จะยังไม่หมดแต่แบ่งเบาภาระมึงไปได้เยอะแล้วมึงตั้งใจว่ามึงจะทยอยใช้ไปจนหมดไม่สร้างหนี้ใหม่รีบใช้หนี้เก่าให้หมดแล้วชีวิตมึงจะมีความสุขจำไว้ มึงจะมีความสุขมากที่สุดขายไปเลยอย่ามาหวงแหนอย่ามาเสียดายเวลามึงไม่มีหนี้แล้วมึงเก็บเงินซื้อใหม่ได้ ไม่ต้องกังวลแต่ขอให้มึงปลดเปลื้องภาระหนี้สินตรงนี้ให้ได้ก่อนมึงจะมีความสุขมากในปัจจุบันแม้มึงไม่มีเงินเก็บแม้มึงไม่มีทองเก็บแต่มึงไม่ต้องกังวากังวลในการทวงเงินทวงหนี้ของเขา มึงจะมีความสุขในปัจจุบันแล้วเดี๋ยวมึงค่อยไปตามเก็บเงินเก็บทองเอาทีหลัง ค่อยไปสะสมทรัพย์ของตนในภายภาคหน้า ใช้ไปเลย มึงจะสบายมากมึงเชื่อกูเถอะหมดหนี้เมื่อไหร่มึงหมดทุกข์เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าบอกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกมึงหมดหนี้ได้มึงก็ไม่เป็นทุกข์เรื่องหนี้ในโลก ขายพระใช้หนี้บาปไหมไม่บาปนะทำเลย กูก็ขายใช้หนี้มาแล้วทำเลย จัดปีใหม่เหรอ อยากให้จัดปีใหม่เหรอ แล้วแล้วกูจัดปีใหม่กูจะไปจัดที่ไหนอ่ะ จัดข้ามปีอย่างนี้เหรอ จะมีใครมาวะข้ามปี มันไม่กลับต่างจังหวัดกันหมดเหรอ ที่บ้านมันจะจุคนไม่พอหรือเปล่า มันน่าจะเยอะเกินไปไหมที่บ้าน
อ่ะ
ถามคุณปุ๊กดีว่าถ้าเกิดว่าปีใหม่สมมติปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดธันวา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลจ้า
ค่ะอาจารย์
คือถ้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาสมมุติเฉยๆนะอันนี้เผื่อไว้ก่อนถ้าอาจารย์จะไปใช้สถานที่ที่นั่นเขาดาวอ่ะ ลองคุยให้อาจารย์หน่อยว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะอาจารย์ก็จะจัดที่บ้าน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูคุยให้ก่อน
ได้ลองถามดูว่ามันสะดวกอะไรยังไงไหมก็ไม่ต้องมีเลี้ยงอะไรอะนะก็คือแค่สี่สี่ทุ่มถึงเที่ยงตีหนึ่งอย่างเงี้ยเออประมาณนี้
อ๋อหมายถึงว่าจะใช้ห้องประชุมใช่ไหมคะ
ใช่ห้องประชุมเหมือนแบบคล้ายๆกับสวดมนต์ปีใหม่อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวหนูคุยให้
สวดมนต์ข้ามปีใช่ใช่ เออฝากฝากด้วยนะอนุโมทนาขอบคุณมากๆจ้า ถามไว้ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องลงทะเบียน มันต้องลงทะเบียนเพราะจะไม่รู้ว่าจะมามากมาน้อยเดี๋ยวรอดูการลงทะเบียนถ้าลงทะเบียนมาไม่เยอะ เราก็ทำที่บ้านอาจารย์แต่ถ้าลงทะเบียนมาเยอะก็ใช้ที่หมอเสง
ต้องครับอาจารย์
ใช่
อันนี้แผนสำรอง
แผนสำรองทีนี้ถ้าลงทะเบียนเยอะเนี่ยมาเป็น สองพัน คนอย่างเงี้ย มานั่ง สวดมนต์อาจจะสวดแปล เพราะเราไม่เคยสวดมนต์แปลกันอย่างเงี้ยก็สวดแปลสวดแปลเสร็จปุ๊บอาจารย์อธิบายบทสวดนั้นให้ฟัง วันนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องหาเจ้าภาพซื้อหนังสือพุทธวจนะบทสวดแปลเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าไอ้เล่มใหญ่นั่นน่ะ เอาไปสวดวันปีใหม่
อ๋อ ที่
สวด
ที่ที่ของพุทธวจนะมา
ใช่เดี๋ยวอาจจะต้องสั่งเขาไว้ล่วงหน้าว่าเราต้องการกี่เล่มแล้วแจกไปเลยเป็นธรรมทานไปเลยเอาหนังสือสวดมนต์แจก หนังสือสวดมนต์เล่มนี้มันเป็นของวัดนาป่าพงโดยมูลนิธิพุทธโคตเนี่ยก็ทำออกมามันเป็นคำแปลแล้วสวดเสร็จเนี่ยอาจารย์จะสอนพวกเราว่าบทสวดมนต์เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงในชีวิตประจำวันเราเอาไปใช้อาจารย์จะอธิบายทีละพระสูตรทีละพระสูตรทีละพระสูตร เริ่มสวดตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งแล้วเราจะภาวนาช่วงข้ามเกี่ยวของเดือนของปี อาจารย์จะสอนวิธีการใช้ชีวิตในปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่นับหนึ่งใหม่ เอ่อแล้วหนังสือเนี่ยแจกเลยให้เป็นที่ระลึกกลับบ้านไปยังสวดที่บ้านเป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นการสวดบทสวดพระพุทธเจ้า เป็นดึงออกมาจากพระไตรปิฎกแล้วมีคำแปลกำกับตัวอักษรใหญ่เล่มใหญ่ เอ ถามแหลมให้อาจารย์หน่อยว่าวันนั้นหนังสืออะ สวดมนต์เขาให้มาเล่มหนึ่งอะอยู่ตรงไหนอะ แหลมจำได้ไหมที่วันนั้นเขาให้มาเราเก็บมาป่ะ มันจะมีอันหนึ่งที่ที่เขาอ๋อเราไม่ได้เอามาใช่ไหมเราให้เขาไปใช่ป่ะให้ดรนัทไปวันนั้นเราไม่ได้เก็บว่าโอเค จะให้ดูเป็นตัวอย่างซะหน่อยก็ใหญ่ขนาด เอ สี่ หรือใหญ่กว่า เอ สี่ หน่อยนึงเนี่ยจำไม่ผิดนะ เอ สี่ เอ สี่ เล่มใหญ่เท่า เอ สี่ สัจชายะเนี่ยปกติถ้าใครมีหนังสือสัจชายะของวัดนาป่าพงเนี่ย มันจะเป็นเล่มเล็ก เนี่ยเล่มมันจะเล็กแค่นี้ แค่นี้ แต่ของพุทธโคตเนี่ยก็ทำใหม่มูลนิธิเขาทำเล่มขนาดนี้ นี่เล่มขนาดนี้จากเล่มนี้เป็นเล่มนี้ขยายเพื่อที่จะง่ายต่อการอ่าน เพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์อาจจะเริ่มเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้เพื่ออาจารย์จะเช็คแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเช็คกับหมอเสงก่อนว่าเราขอใช้หอประชุมเขาในการสาธยายธรรมอันเนี้ยจะเป็นการสังวัทยายธรรมของจริงเลย ว่าการสัจชายะหรือการสาธยายธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าต้องทำยังไง อาจารย์จะสอนพวกเราทำว่าเขาทำกันยังไง สาธยายธรรมสัจชายะตามหลักคำสอน ข้ามปี ช่วงเวลาใกล้เขาดาวปีใหม่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเราจะเจริญอานาปานสติข้ามปี เราจะภาวนาข้ามปีเพื่อละทิ้งอกุศลเร็วๆชั่วๆของเก่าเพื่อก้าวเข้าสู่การเจริญกุศลของใหม่ข้ามปี แล้วให้เราฝึกปฏิบัติแบบนี้ไปตลอดจนวันตาย ตามหลักคำสอนพระศาสดาของตน ลองทำซิว่าไม่เคยทำสวดมนต์ข้ามปีจัดสักครั้งหนึ่งดิ เอางานใหญ่เลย มา สามพัน คนก็ได้รับได้มา ลองดูสักครั้งหนึ่ง ทำให้มันอลังการงานสร้างไปเลยปีใหม่ทั้งที มึงไม่ต้องเตรียมประทัดดอกไม้ไฟมาไม่มีกูไม่ใช้ มึงจะไปจุดอะไรในห้องประชุม เปลืองไฟจุดไฟเผาทิ้งให้เขาจุดกันโน่นมึงไปยืนดูเอา กูให้มึงนั่งสมาธิข้ามปีมึงจะเอาพุทธไปจุดทำไม จะสอนการสัจชายะการสาธยาย เดี๋ยวอาจารย์ฝากติดต่อมูลนิธิพุทธโคตหน่อย ว่าหนังสือสัจชายะไอ้เล่มใหญ่เนี่ย มีพอถึงสัก สามพันเล่มไหม นี่กูยังไม่รู้เลยนะว่าได้หรือไม่ได้แต่กูสั่งหนังสือก่อนแล้ว เกิดไอเดียปิ๊งปังขึ้นมามีคนพูดมาเมื่อกี้นี้เออน่าจัดเหมือนกันเว้ยเกิดจัดสักครั้งหนึ่งว่าเพราะปีหน้ากูจัดไม่ทันแล้วกูจัดได้แค่ปีนี้เพราะปีหน้าเนี่ยกูไปไม่ไม่อยู่อยู่เขาดาวไม่ได้แล้วกูไปบวชก่อนแล้วปีหน้าไม่ทันปีใหม่กูได้แค่ปีนี้แหละ กูสั่งก่อนเลยสามพันเล่ม แจกเป็นของที่ระทึกปีใหม่ ไม่ต้องสารแนมาให้กูเซ็นหนังสือให้กูไม่มีเวลาเซ็นสามพันเล่มในกูมือหงิกเลยนะกูเซ็นไม่ไหวนะ แต่เดี๋ยวจะประทับตาให้เดี๋ยวจะมีโลโก้ประทับตาคนตื่นธรรม เดี๋ยวประทับให้
สวัสดีครับ
ไม่อยากไปกูไม่ได้เชิญมึงจ้าอย่าสารแนมากูไม่เชิญมึงก็ไม่ต้องสารแนมา